สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมในส่วนของรถสวยพร้อมใช้งานมือเดียวป้ายแดงนะครับ HONDA Civic นะครับ ตัวปี สองพันห้า นะครับ กับ Civic Dimension ตัวท็อปสุดนะครับ Airbag ABS หนึ่งจุดเจ็ด เครื่อง วีเทค นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ คันนี้ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มือเดียวป้ายแดง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลองคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ รถสวยสภาพดีงามครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้มีเครื่องเสียงแถมมาด้วยนะครับ เป็นรถเจ้าของร้านเครื่องเสียงนะครับ ใครที่ชอบเครื่องเสียงห้ามพลาดเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เดิมๆ เอาไปใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นปึก ยางบริดจสโตนใช้ได้อีกนาน ชมเช็คดูรถทดลองขับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ จะส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ คัดสภาพเช็คพิเศษนำมาฝากนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงใช้งานไปแล้ว สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์งามๆเลยครับ ภายในระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้ Airbag ABS Disc Brake ครับ ชมเช็คดูได้ครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ ภายในเบาะหนังสีดำสวยงาม กว้างขวางพอประมาณ ทรงหรูดูดีสำหรับ Dimension นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันห้า นะครับ ท็อปสุด ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ แวะไปชมไปทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีงาม กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ พร้อมสับนะครับ เครื่องเสียง Alpine ชมเช็คตรวจสอบดูได้ครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ ระบบเครื่องเสียงแน่นๆนะครับ ตึบๆแน่นอน ใครที่ชอบเครื่องเสียงนะครับ ตีตู้มาเนียนๆแบบนี้เลยครับ สุดจัดแล้วครับ ใครชอบเน้นโทรเจรจา ไปดูรถทดลองขับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่ขยับ เอาไว้ใช้งานนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุย ราคานี้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยสภาพดีงาม เอาไปใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะครับ ก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ อี เอส ขับ หรือ Dimension ขับก็ได้ครับ Civic ขับก็มีครับ ลองเข้าในแฟนเพจ Facebook นะครับ จะเจอกลุ่มคนที่ใช้งานอยู่จริง สามารถจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ รถสวยเนียนมากๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมห้องเครื่องแห้งๆครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ดูก่อนได้ครับ อยู่ใกล้ได้เปรียบนะครับ ไปเช็ครถทดลองขับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รอเช็ครถทดลองขับอยู่หน้าบ้านนะครับ เวลาที่เราหารถสักคันเราจะถามว่ามีชนไหม หน้าเดิมหลังเดิมไหม เนียนหรือเปล่า คันนี้ครับเต็มทุกคำถามจบทุกคำตอบครับ เอาไปใช้งานได้ทันที ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ สีสวยเงาฉ่ำรอบคันขับเคลื่อนมาให้เรียบร้อย เช็คมาทุกระบบของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายมาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจกำลังหารถใช้งานราคาแสนกลางนะครับ คันนี้ดีงามสภาพยอดเยี่ยม มือเดียวป้ายแดงชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า ลองพิจารณานะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้า และก็กล้าการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ ถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ รถคัดรถเช็ครถเลือกมาแล้วครับ เลือกตั้งแต่ตอนสวยๆที่เราไปซื้อไปหารถนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่สวยก็คือไม่ซื้อครับ มันขายแล้วมันปวดใจครับ โดนด่าครับ เราไม่อยากโดนด่าครับ คันนี้สวยจริงโทรได้เลย ขอบคุณ